Wait, what?
สั่งซื้อยังไงครับ ใช้ยังไงครับ รุ่นไหนใช้ได้บ้าง รุ่นไหนใช้ไม่ได้บ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาตอบทุกคำตอบในคลิปนี้คลิปเดียวภายใน หก นาทีนะครับ gadget ที่แบบว่าโคตรจะ in trend เลยครับ เป็น gadget ที่แบบว่าส่งข้อพวกข้อมูลโซเชียลของเราไงครับ ให้ไปกับไปอย่างอีกคนหนึ่งได้เพียงแค่เราแตะนะครับนั่นก็คือเจ้านี่เลยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับคือเจ้า เจ้า Pop ตัวนี้นะฮะอันนี้คือเขาเรียกว่า Pop นะหรือ popl นะครับหรืออะไรก็ตามแล้วนี่คือเจ้าตัวนี้ครับที่เป็นปัญหานะปัญหามันคือ มันมีคนถามมาเยอะมากว่า ซื้อที่ไหนคะ เอ่อสั่งซื้อยังไงครับ ใช้ยังไงครับ รุ่นไหนใช้ได้บ้าง รุ่นไหนใช้ไม่ได้บ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาตอบทุกคำตอบในคลิปนี้คลิปเดียวภายใน หก นาทีนะครับ เราไปรับชมกันเลยครับ อ่ะ สำหรับวิธีการสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะทำลิงก์ไว้ให้อยู่ใต้คลิปนะ ให้ทุกคนนะเข้าไปในลิงก์นี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการทำเหมือนที่ในคลิปบอกเลยนะครับ ก็คือให้เข้าไปในลิงก์นะครับ เข้าไปที่สินค้าแล้วก็ไปเลือกตรงสินค้านะครับ ซึ่งมันจะมีหลายอันมากเว้ยทุกคน มันจะมีแบบหลากรุ่นหลากสีมาก มี price มี X อะไรเนี่ย มีแบบสีดำสีขาวแล้วเยอะมาก ซึ่งก็แล้วแต่สไตล์ของทุกคนเลย สีทองหรือสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เลือกกดซื้อได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมีโค้ดด้วยนะครับ ให้สังเกตดีๆนะว่าโค้ดชื่ออะไรนะครับแล้วทุกคนก็ทำการเอาตรงตะกร้าถูกป่ะ แล้วคราวเนี้ยก็ไปทำการกรอกประวัติการซื้อหรือชำระนะครับ แล้วคราวเนี้ยทุกคนจะต้องมาลงลงเอ่อลงสมัครด้วย ก็คือใช้ได้สองอย่างก็คือมี Facebook กับ ไลน์ นะครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการสั่งซื้อที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็อันนี้คือโค้ดนะครับ ให้ทุกคนจำโค้ดไว้ดีครับ โค้ดสำหรับผมผมเองเลยนะ ชื่อว่าโค้ด nutder นะครับ N U T D E R นะครับ โค้ด nutder นะครับ ให้ทุกคนเอาไปกรอกนะครับ รับไปเลยส่วนลดเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะครับ รีบใช้นะก่อนมันหมดสิทธิ์นะครับ รีบใช้นะครับ มาต่อไปนะฮะจะเป็นวิธีการใช้งานแล้วก็การสมัครแล้วก็การลงข้อมูลทั้งหมดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อเราได้แล้วเราจะได้หน้าตานี่ครับก็คือเจ้า popl หรือเจ้าป๊อปนะครับ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้เราแกะออกมานะครับ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะมีเจ้า คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับ ที่เราจะต้องมาใช้นะครับ ให้ทุกคนสแกนนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับให้ทุกคนนะครับ ไปดาวน์โหลด แอปนี้ครับ ที่ชื่อว่า Pop นี่ครับ พิมพ์เลยครับ P O P L อ่ามันจะขึ้นมานะครับ มันจะเป็นอันแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนดาวน์โหลดเสร็จสับปุ๊บอะไรก็เข้าใช้นะครับทำการลงสมัครเนาะ คราวเนี้ยพอเข้ามาใช่ไหมผมจะให้ทุกคนไปดูแบบว่าหน้าอันนี้นะ อันนี้คือหน้าหน้าหน้าที่แบบว่าตั้งค่านะครับ ก็จะมีทั้งการ อ่ะ <coughs> ใส่รูปใช่ไหมฮะตั้งชื่อแล้วก็มีการเขียนไบโอเล็กน้อยนะครับ เขียนเพศก็วันเดือนปีเกิดนะครับ และนี่ครับ และนี่คือ และนี่คือทั้งหมด เอาอะไรล่ะ และนี่คือทั้งหมดนะครับที่มันมีนะไม่ว่าจะเป็น Instagram นะฮะ Snapchat TikTok Facebook หรือว่า LinkedIn LinkedIn นี่คือแบบว่าคนที่แบบสมัครงานเนาะ LinkedIn Twitter YouTube Twitch Twitch นี่คือเล่นเกมและ Pinterest นะครับหรือว่ายังมีอื่นอีกมากมายนะครับเป็นเบอร์เป็นเมลนะครับ FaceTime Contact Card ครับ Shopify ใช่ไหม SoundCloud ใช่ไหมมีหมดเลยนะครับแล้วก็มีของของ PayPal ด้วยนะครับเป็นแบบฝั่ง ฝั่งนู้นเนาะเขาใช้กันในการโอนนะครับแล้วก็นี่ครับถ้าเกิดว่าจะใช้ให้มากกว่าครับเป็นพวก OnlyFans Tinder เนี่ยครับก็ต้องสมัครเป็นขั้นโปรนะครับแล้วก็ทำการลงทะเบียนเสร็จปุ๊บแล้วคราวเนี้ยมันจะให้เราอะยิงกับให้การเขาเรียกว่าให้เป็นการลิงก์อีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เราเขาจะให้เราลิงก์กับตัวนี้อีกรอบหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใช่ไหม ทำการลิงก์มันจะให้เราลิงก์มันจะมันจะมันจะมีเงื่อนไขให้เราลิงก์เราก็กดลิงก์ตึ๊บแล้วเราก็จะสามารถใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะฮะ นี่คือวิธีการใช้นะ อ่ะต่อไปนะสำหรับคำถามต่อไปว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยใช้กับอะไรได้บ้างใช่ไหมใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับแต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นรุ่นที่รองรับ เอ็น เอฟ ซี นะครับซึ่ง เอ็น เอฟ ซี นะครับมีดังต่อไปนี้ครับไปดูเลย
จริงๆก็ไว้อยู่แต่ก็รู้สึก
นี่คือ ทั้งหมด
ว่าลึกๆใจฉันยังลืมไม่ได้เลย
ที่ใช้ได้นะครับ ก็ อยู่ดัวนะ ตระกูล S Samsung Galaxy นะครับ
ก็ยังไว้
Huawei ก็ใช้ได้บางรุ่นนะครับแต่ว่า Vivo กับ
อยู่ ไม่เป็น
Oppo เนี่ยยังไม่รองรับนะครับ
ไร ให้เธอเดินจากไป
ตามนี้เลยนะครับ
ได้เลย
ตามนี้เลยครับ
ฉันยังไว้
ตามนี้เลยครับ เริ่มเลยครับ ฮะนี่นะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวิธีการใช้วิธีการสั่งซื้อแล้วก็รุ่นหรือว่าโทรศัพท์ที่รองรับนะครับทั้งหมดเลยนะครับหวังว่าทุกคนนะครับจะซื้อแล้วก็เอาไปใช้กันนะครับเพราะว่ามันเจ๋งมากครับเจ้าเจ้า popl ตัวนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่ เป็นสิทธิพิเศษของช่อง nutder เท่านั้นนะครับเอาโค้ดส่วนลดนี้ไปใช้นะครับโค้ดชื่อว่า nutder นะครับลดหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ส่งฟรีนะครับรีบไปใช้นะก่อนหมดสิทธินะนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วก็ไม่ต้องมาถามผมแล้วนะครับว่าทำยังไงนะครับหรือถ้าใครอยากจะถามอีกก็ถามลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปตอบนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะถ้าคลิปนี้ประโยชน์กับคุณนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนของคุณนะครับอาจซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้นะเพราะมันเท่มากนะทุกคนครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย อย่าลืมโค้ดนะ นัทเด้อ นัทเด้อ นะอย่าลืมนะอย่าลืมนะ